เอาละครับเอาให้มันทะลุนะ อยู่กับ ATK ต่อ
ใช่ค่ะเอาให้จบ
ATK 8.5 ล้านชุดสปสช.มี2ประเด็นประเด็นที่
แต่ไม่จบแน่ ค่ะ
1ประเด็นว่ากันด้วยเรื่องการจัดซื้อจัดหา
ค่ะ
ประเด็นที่2สาหัสพอๆกันก็คือ จัดซื้อจัดหาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ได้ของมาเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
8.5 ล้านชุด
ค่ะ
จะแจกฟรีใช่ไหม
แจกฟรีประชาชนกลุ่มเสี่ยงต้องย้ำด้วยนะเขาบอก
คำถามก็คือ จะแจกอย่างไร จึงตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
จะแจกอย่างไรจึงจะทั่วถึงและรวดเร็วทันกับสถานการณ์
ใช่ค่ะ
ฟังมาว่าสภาเภสัชกรรมได้เข้าไป ช่วยทางด้านสปสช.ในการวางแผนในการแจกฟรีนะ
แจกให้กับประชาชน
ดังนั้นเราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงจิราพรริมปานานนท์นะคะนายกสภาเภสัชกรรมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะคุณพรรัตน์คุณดนัยและท่านผู้ฟังค่ะ
ครับอาจารย์ทางสภาเภสัชกรรมไปเข้าไปช่วยสปสช.ในการทำแผนที่จะแจกฟรีไอ้เจ้าATK นะฮะแต่ด้วยวอลลุ่มที่มันเยอะต้อง
ATK
8.9 และด้วย เป้าหมายที่จะแจกให้มันตรงกลุ่มมันก็จะมีความซับซ้อนนิดหนึ่ง อาจารย์ไปช่วยวางแผนแจกฟรีอย่างไรบ้างครับอาจารย์เชิญฮะ
ค่ะคือประเด็นก็คือว่าเรามีร้านขายยาทั่วประเทศนะคะ
ค่ะค่ะร้านขายยา
และขณะนี้นั้นเนี่ยร้านขายยาก็มีเภสัชกรประจำ
ค่ะ
เพราะซึ่งก็สามารถที่จะให้คำแนะนำในการตรวจสอบอะไรก็ตาม
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสปสช.ก็เห็นชอบที่จะให้ร้านยานั้นเนี่ยช่วยเป็นแหล่งกระจาย
ครับ
นะคะ ชุด ATK นี้เพราะฉะนั้นสภาเภสัชกรรมเราจึงทำประกาศ
อืม
นะคะในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของ ชุดตรวจรวมถึงการให้ยา
ครับ
นะคะ
ครับ
คือประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะว่า เมื่อเราทำเชิงรุก
ค่ะ
ครับ
นะคะกระจายไปแล้วนั้นเนี่ยถ้าผล เป็นบวก มันก็จะมีคำถามแล้วจะยังไง
ครับ
จะตอบไปยังไง นะคะเพราะว่าตอนนี้ประเด็นก็คือก็มีปัญหาเรื่องเตียงเรื่องอะไรก็ตาม
ครับ ครับ
นะคะ เราก็เลยวางแผนครบ ลูปเลยก็คือว่า ถ้าตรวจนะคะเนื่องจากว่า ในสภาเภสัชเราทำประกาศนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่ กลุ่มเสี่ยงนะคะว่าเราต้องซักถามต้องให้เข้าเงื่อนไขของกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงนั้นเนี่ยก็คือกลุ่มที่อยู่ใกล้ชิด ผู้ติดเชื้ออยู่ในครอบครัวเดียวกันหรือว่าที่มีปัญหา ในเรื่องของโรคต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าเงื่อนไขกลุ่มเสี่ยงแล้วนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะส่งคือพอกลุ่มเสี่ยงนั้นเนี่ยเขาต้องไป ลงทะเบียนนะคะกับสปสช. ว่าเอาละเขาเนี่ยอย่างนี้แต่ว่าเวลามาที่ร้านนั้นเนี่ยร้านก็จะเป็นคนกรองทีว่าใช่ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเขาจะไปเลือกร้านตามที่สปสช.บอกหรือว่าร้านไหนคือร้านที่ใกล้บ้านเขาหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วพวกนี้นั้นเนี่ยเราจะมี ในเรื่องของแอป นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ที่จะ มารับ ATK นั้นเนี่ยอย่าออกจากบ้านเพราะพวกนี้คือกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิธีการโทรศัพท์คือที่เราเรียกว่า telepharmacy อะค่ะคือใช้โทรศัพท์หรือว่าใช้สื่อใช้ไลน์อะไรก็ตามนะคะตามเบอร์ที่แต่ละร้านบอกที่จะติดต่อกับร้าน ร้านเองก็ใช้วิธีการในการซักถาม ถ้าสมมุติว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ส่งไอ้ ATK
ไปให้
ไปที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็สอนวิธีการตรวจแล้วก็ให้ถ่ายรูปผล
ส่งผลตรวจกลับมา
เพราะว่าบางคนนั้นเนี่ยแม้ว่าจะได้คำแนะนำแล้วนะคะ พอผลออกมาเป็นบวกเนี่ย ตื่นเต้นมากมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะทำยังไง มีปัญหามากนะคะแม้แต่ว่าเป็นผู้ที่ มีความรู้ก็ตามนะคะเพราะฉะนั้น ให้เขาถ่ายรูปแล้วก็ติดต่อมาที่ร้านยา ร้านยาก็จะประเมินนะคะถามอาการว่ามีอาการเป็นยังไงเพื่อประเมินว่าเป็นเขียวเหลืองหรือแดงนะคะ ถ้าเป็นเขียวแล้วนั้นเนี่ย เราก็จะทำการส่งชุด คือให้คำแนะนำว่าอยู่นั่นแหละแล้วก็พยายามแยกตัวถ้าสมมติว่าครอบครัว ยังสามารถที่จะมีห้องทำ home isolation ได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้นั้นเนี่ยก็ จะประสานในการที่จะทำ community isolation ไปอยู่ที่ชุมชนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นั้นเนี่ยก็จะส่งชุดยาไปให้ ว่าแนะนำการใช้ยาว่าใช้ยานี้นะมีอาการ ใช้ยาตามอาการนะคะพร้อมทั้งยาฟาวิพิราเวีย
ค่ะ
ครับ
ไปให้
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้คนกลุ่มนี้นั้นจากสีเขียวไปเป็น
อ๋อค่ะ
ครับ
สีเหลืองสีแดง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ อาจารย์ฮะ ย้อนนิดหนึ่งสรุปแล้วก็คือว่าสปสช.เขาจะใช้ร้านขายยาเนี่ยเป็นจุดในการแจก ATK ให้กับกลุ่มเสี่ยงนะครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้คำว่ากลุ่มเสี่ยง จำเพาะเจาะจงอย่างไร มันกว้างขนาดไหนหมายถึงคนที่ติดเชื้อแล้วหรือยังครับหรือว่าแค่สัมผัสผู้ติดเชื้อเท่านั้นเองฮะ
คือกลุ่มเสี่ยงนั้นเนี่ยคือกลุ่มที่สัมผัส กับผู้ที่ติดเชื้อผู้ติดเชื้อแล้วไม่ต้องมาทดสอบนี้เพราะว่าเขาทดสอบ
จบละจบละฮะ
RT-PCR ไปแล้วนั่นจบไปแล้ว
ครับครับครับ
นะคะแต่ว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกับผู้ติดเชื้อ
อืม
อยู่
ครับ
กลุ่มเสี่ยงสูง
ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
ครับ
มีไทม์ไลน์ที่ไปในที่ที่มีผู้ติดเชื้อ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเงื่อนไขในการที่จะพูดคุยเพื่อให้รู้ว่านี่แหละคือกลุ่มเสี่ยงค่ะ
ครับ ครับ โอเคครับครับดังนั้นกลุ่มเสี่ยงซึ่งก็คงจะต้องกักตัวระหว่างกักตัวเราก็จะแจก ATK เพื่อไปสวอปตัวเองเป็นระยะระยะว่ากันอย่างนั้นเถอะประมาณนั้นนอกเหนือจาก ATK นอกเหนือจาก
ถูกค่ะ
ATK นะครับอาจารย์ฮะยังจะใช้ร้านขายยาเป็นจุดในการ จัดส่งอย่างอื่นไปในคราวเดียวกันด้วยหรือไม่ครับหรือเฉพาะ ATK อย่างเดียว
ค่ะมี
อาจารย์
ส่งยาส่งอะไรให้ต่อเนื่องด้วยไหมคะ
ค่ะคือที่เราวางแผนกันไว้นะคะขณะนี้กำลังดำเนินการ ที่จะ ทั้ง ชุด ATK และถ้าผลเป็นลบก็จะแนะนำเขาโดยจะส่งชุดไป
อ๋อ
ให้เขาเนี่ยว่าอีก
อ๋อ
3-5 วันนั้นเนี่ยให้คุณตรวจซ้ำ
อ๋อครับ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นบวกนั้นเนี่ย เราก็จะประเมินอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเป็น
ค่ะ
ครับ
เขียวเหลืองหรือแดงพอเขียว
ค่ะประเมินอาการอืม
ครับ
เราก็จะส่งยา
ครับ โอ
นะคะไป
้
อ๋อส่งยาให้ด้วยถูกไหมคะ
ให้แล้วก็ดูแลเรื่องการใช้ยา
รวมถึงจะส่งยาให้กับผู้ป่วยสีเขียวที่ทำ home isolate ด้วย
ใช่ใช่
อ๋อดู
อ๋อ
ใช
อาการ
ก็ดีก็ดีฮะก็ดีอาจารย์ก็ดี
่
มันจะได้ลดภาระทางโรงพยาบาลด้วยสีเขียวถ้าเขาพอไหวแล้วเขาอยู่บ้านเราก็ใช้กลไกของร้านขายยาจัดส่งชุดยาให้
ที่มีเภสัชกรอืม
ประมาณนั้นนะฮะอืม
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ไม่รวมถึงอาหารการกินนะ
เพราะฉะนั้นเภสัชกรก็จะช่วยดูแล ค่ะ
โอ้
ค่ะ
อันนี้ไม่รวมอาหารการกินนะครับไม่รวมนะฮะ
ไม่รวมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณดนัยเพราะว่าอาหารการกินนั้นเนี่ยเป็นภาระอยู่ระดับหนึ่งเลย
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันตอนนี้เองนั้นเนี่ย ก็มีเครือข่ายที่เขา จัดอาหาร นะคะเพราะฉะนั้นเราก็กำลังจะวางแผนต่อว่าเราอาจจะต้องประสานกับเครือข่ายที่เขาจัดอาหารนะ
ครับ ครับ
อ๋อมารับช่วงต่ออีกอืม
คะเพื่อให้เขานั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับครับ
แต่เราไม่ทำค่ะ
อ๋อครับครับก็ดีฮะ
อืมร้านยาไม่ทำ
เพราะเราไม่มีความชำนาญด้านนั้นด้วย
ก็ดีก็ดี ก็ดีไม่เช่นนั้นจะเป็นภาระกับทางร้านขายยาเขามากเกินไปแต่
ค่ะ
คราวนี้ไอ้วิธีการอย่างนี้นะอาจารย์มันจะทำได้เฉพาะพื้นที่ที่ค่อนข้างเป็นชุมชนเจริญแล้วสักนิดหนึ่งมีร้านขายยาแต่ถ้าเป็นชุมชนห่างไกลที่ไม่มีร้านขายยาก็คงใช้วิธีการนี้ไม่ได้นะอาจารย์
ค่ะ คือจริงๆแล้วนั้นเนี่ยในการกระจายสปสช.ใช้ทุกหน่วยบริการของสปสช.เลย นะคะเพราะฉะนั้นในแหล่งที่ห่างไกลนั้นเนี่ย
ฮะ
ก็อาจจะไปใช้ที่รพสต.ที่ใกล้บ้านหรืออะไร
อ๋อ อ๋
นะคะคือใช้
อ๋ออาจจะใช้
อ
ทุกแหล่ง
แหล่งอื่นค่ะ
ค่ะ
ใช่ไม่อาจจะไม่ใช่
แต่ว่าตอนนี้นั้นเนี่ยก็คือจะ set priority โดยขอจังหวัดที่เป็นสีแดงก่อน เพราะ
อ๋อ
อ๋อเน้นจังหวัดสีแดง
ว่าเราก็ไม่ได้มีเยอะชุดนะคะ
29 จังหวัด
8.9ล้านชุดก็พยายามที่จะเอาจังหวัดที่เป็นสีแดงเ
ค่ะ
ครับ
พื่อเราจะได้ลดการกระจายของเชื้อ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า
ครับครับ อาจารย์ฮะเราเอาภาระไปใส่บ่าร้านขายยาอย่างนี้ทางร้านขายยาเขามีค่าตอบแทนก็มีค่าดำเนินการบ้างไหมครับอาจารย์
มีสปสช.ให้ชุดละ10 บาทค่ะ
ชุดละ10 บาท
อืม
ค่ะ
ชุดละ10 บาทนี่รวมค่าส่งแล้วหรือยัง
คือค่าส่งยังไม่ได้รวมยังไม่
อ๋อไม่
อ๋อเป็น
ได้คุยกัน
รวมค่าส่ง
ค่าดำเนินการแล้วกันเป็นค่าดำเนินการให้ต่อชุด10
แต่ว่าค่ะ
อ๋อไม่รวมค่าส่งยาเออก็ดีก็ดี
บาทถูกไหมคะ อืม
ค่ะ
นะฮะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละฮะอันนี้จะเริ่มเมื่อไหร่นะฮะ ตามแผนที่คิดไว้
คือเริ่มเมื่อได้ยา
อ๋อเริ่มเมื่
อ๋อเริ่มเมื่อได้ยาได้ชุด
คือตอนนี้
อได้ยาเริ่มเมื่อได้ชุดตรวจ
ตรวจอ่ะ
ATK
เนี่ยสภาเภสัชเราได้เตรียมการ
ฮะ
นะคะแล้วก็ประสานกับอย.ในการที่จะอนุญาตให้ร้านยานั้นเนี่ยสามารถจ่ายยาฟาวิพิราเวียได้
ฮะ อ๋
นะคะ
อ๋อต้องลง
อ
แล้ว
ทะเบียนใช่ไหมคะต้องมาลงทะเบียนด้วยไหมคะร้านยา
ค่ะต้องลงทะเบียนกับสปสช.
อ๋อต้องไปลง
คือ
อ่า
ทะเบียนก็อาจจะเป็นขั้นตอนลงทะเบียนไปก่อนช่วงนี้
สปสช. นั้นเนี่ย จะต้อง แน่ใจ ว่าร้านยานี้นั้นเนี่ยมีเภสัชอยู่ตลอดเวลาอย่างน้อย8 ชั่วโมงแน่นอน เพราะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ว่าต้องให้เภสัชเป็นผู้ให้บริการ ค่ะ
อ๋อโอเคชัดเจน
ค่ะต้องมีเภสัชกรเท่านั้นในการให้คำแนะนำให้บริการในการ consult คุยทางโทรศัพท์ด้วย
โอเคชัดเจนชัดเจน เอาละครับก็เป็นเรื่องที่ดีแต่งานนี้งานปรับซีนเลยนะอาจารย์
ลดภาระคุณหมอ
ด้วยวอลลุ่มที่มันเยอะแล้วมันมีความซับซ้อนอยู่ในตัวมันเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ฮะขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะพวกเราพร้อมที่จะต้องช่วยกันค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณ
ค่ะ
รองศาสต
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงจิราพรลิมปานานนท์นายกสภาเภสัชกรรมค่ะ
เออใช่ต้องให้อย.ยอมด้วยนะ
อ๋ออย่าต้องยอมไงเพราะต้องจ่ายยา
ต้องให้อย. ยอมด้วยเพราะว่าโดยบทบาทที่วางไว้ให้ร้านขายยาเนี่ยจะเป็นจุดจ่ายยาฟาวิพิลาเวีย
ใช่สำหรับเคสสีเขียวที่จะต้องใช้ยาตัวนี้
ถูกต้อง